Ignite Show Hatyai University Ignite Show Ignite Show Ignite Show.
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์แม็กกับอาจารย์กีครับ สวัสดีครับคือวันนี้ผมจะมาพูดประเด็นเกี่ยวกับศิลปะไม่ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวก็คือ ศิลปะหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยหรือว่าอาหารการกินทุกอย่างมันก็จะมีศิลปะทั้งนั้น ในประเด็นที่จะพูดคือศิลปะไม่ยากอย่างที่คิด ในความหมายของเดี๋ยวผมจะถามกีก่อนเนาะในความรู้สึกของกี คิดว่าศิลปะมันยากหรือไม่ยากก่อน
ครับผม ในส่วนตัวผมว่าศิลปะมันเกิดขึ้นจากตัวบุคคล เกิดขึ้นจากความคิด
อ่าครับ
ความคิดนี่เป็นเหมือนกับ สติปัญญาที่สูงสุด ที่ต้องการที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะ
อ๋อครับก็คือประเด็นของกีก็จะหมายถึงแบบ ศิลปะมันก็จะอยู่ที่ concept หรือแนวความคิดที่ตั้งไว้ก่อนใช่ไหมแล้วผมมีคำถามนิดหนึ่งแล้วถ้างานที่มันไม่มี
ใช่ใช่
concept หรือไม่มีความคิดแต่ว่ามันก็เป็นงานวาดรูปเงี้ยจัดว่าเป็นศิลปะไหมครับ
ผมคิดว่าต้องขึ้นอยู่กับบุคคลที่ถ่ายทอดออกมามากกว่าครับเขาต้องการแสดง
วาดไปเฉย
ส่วนไหนบ้างอะไรอย่างเนี้ยครับ
ๆ อ๋อมันก็จะเข้าเกี่ยวกับว่าประเด็นบางทีก็ไม่ต้องคิดมากวาดได้เลยก็เป็นศิลปะใช่ไหมหรือบางอาจจะเป็นแบบศิลปะที่ต้องใช้ความคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดมากก็มีครับครับ
อย่างศิลปะแนว abstract นามธรรมเงี้ยความคิดเยอะ ใช่ไหมก็เป็นศิลปะอีกประเภทหนึ่งก็ประมาณว่าเหมือนแบบมีสองลักษณะนะศิลปะที่คิดกับไม่ต้องคิดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างศิลปะที่อาจจะไม่ต้องคิดอะไรมากแค่แสดงทักษะฝีมือขั้นสูงก็จัดเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่ง อย่างตามตัวอย่างประกอบนะ
ชิ้นนี้เป็นสีอะคริลิกหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ใช่เป็นจิตรกรรมสีอะคริลิกก็ paint แบบเหมือนจริงเหมือนจริงอันนี้ก็เป็นศิลปะอีกแนวหนึ่งอันนี้จะเป็นแนวลักษณะของงานออกแบบสร้างสรรค์นิดหนึ่งมีประโยชน์ใช้สอยเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ก็เป็นศิลปะที่อยู่รอบๆตัวเรา ศิลปะจริงๆมันก็มีหลายประเภทนะอย่างที่เราฟังกันเมื่อกี้ก็จะเป็นลักษณะของงานดนตรี
งานดนตรีวรรณกรรม
วรรณกรรมสถาปัตยกรรม
แล้วก็เป็นถ้าเป็น
มันก็จะรวมหมด
fine art นิดนึงก็เป็นพวกจิตรกรรมประติมากรรม
อ่า
ศิลปะไทยแล้วก็งานภาพพิมพ์อะไรประมาณนี้ครับอาจารย์
ใช่ใช่จริงๆสมัยนี้มันก็เข้าถึงไม่ยากเพราะว่ามันมีโลกของเทคโนโลยีโซเชียลเฟซบุ๊ก
ครับ
ทุกคนก็รับรู้ได้หมด แล้วมันก็ทำง่าย มีการสอน มีการอัดคลิปลง YouTube ทำให้ง่ายเทคนิค ก็ไม่ยากใช่ไหม
ครับ
<laughs> สรุปว่ายากไม่ยากครับ
สรุปแล้วศิลปะมันทุกคนสามารถที่จะทำออกมาได้ครับมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของเราเองอะไรอย่างเนี้ยครับไม่ว่าเราจะถ่ายทอดออกมาเป็นในรูปแบบของจิตรกรรมหรือว่าประติมากรรมหรือว่าจะเป็นงาน mixed media อะไรอย่างเนี้ยครับอาจารย์ที่จะเอาพวกวัสดุที่เป็นอย่างเช่นรองเท้าเสื้อผ้าอะไรมาจัดวางอะไรประมาณเนี้ยครับอาจารย์
งาน อ๋อครับ ก็คือมันสามารถข้ามอะไรอ่ะ ข้ามสายพันธุ์เหรอ ข้าม
มันไม่ถึงกับสายพันธุ์นะครับอาจารย์แต่มันเป็นแบบ
<laughs> เอาไม่ถึงเนี่ย หลายๆวัสดุเอามาเล่นได้
มันเป็นสื่อที่จะถ่ายทอดออกมา จากตัวศิลปินอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์
ได้ ก็คือไม่จำเป็นต้องวาดรูปเป็นอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมืออย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าวัสดุมันก็มีเยอะ
ครับ
เรามาจัดวางองค์ประกอบ ทำโน่นทำนี่ก็ได้เยอะ
ครับผม
ใช่ไหม ก็คือสามารถทำได้ทุกคน
ครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือว่า
เหมือน
อะไรอ่ะ
เหมือนกับงานเหมือนกับ ที่แบบงานออกแบบประยุกต์ศิลป์อะไรอย่างเนี้ยครับอาจารย์
ครับครับ เช่นตัวอย่างมีไหมประยุกต์ศิลป์ก็คือยังไง
อย่างเช่นงานดีไซน์พวกงานประติมากรรมที่ออกแบบออกประมาณตกแต่งภายในนิดนึงอะไรอย่างเนี้ยครับอาจารย์
อ๋อตกแต่งสถานที่ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้ก็มีตัวอย่างของประติมากรรมที่ใช้สำหรับตกแต่งอาคารภูเก็ตที่วิทยาลัยนานาชาติ แล้วก็ศิลปะตัวเนี้ยไปใช้ในการตกแต่งสถานที่ แล้วก็ สื่อเป็นสัญลักษณ์ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วทุกคนที่มาก็สัมผัสได้ แล้วก็จำได้ว่า ประติมากรรมตัวเนี้ยอยู่ตึกไหน บางทีจำตึกไม่ได้นะ แต่จำประติมากรรมได้ก็มีนะ
จำผลงานได้ไหม
จำผลงานได้ก็มี มันก็ช่วย เป็นสัญลักษณ์ได้สถานที่นั้นๆได้ อย่างกีเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่ากี ทำศิลปะแนวไหนตอนนี้
ผมส่วนมากก็จะเป็นแบบงานจิตรกรรมครับอาจารย์
ก็เกี่ยวกับการวาด
เกี่ยวกับการวาดครับ
ระบายสีวาดภาพระบายสีสีน้ำสีน้ำมัน
วาดภาพระบายสีเป็นสีน้ำมันครับอาจารย์
ก็ ส่วนมากก็ จะเป็นจิตรกรรมที่ใช้สำหรับ อะไรอ่ะบนผ้าใบใช่ไหม
บนผ้าใบครับ
บนผ้าใบเป็นหลักไม่ต้องถึงกับ สื่อผสม ก็แสดงแนวความคิดอะไร ตามที่เราสนใจ
อาจารย์ครับรูปแบบของออกแบบประยุกต์ศิลป์นี่ อาจารย์ลองอธิบายมันมีตัวไหนบ้างครับอาจารย์อย่างเช่น drawing สร้างสรรค์หรือว่าประติมากรรมสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ครับ
ได้ก็ ศิลปะความจริงมันก็จะรวมไปถึงในชีวิตประจำวันเลย ถ้าพูดถึงว่าประยุกต์ศิลป์มันก็คือการนำศิลปะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกคนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้
ครับ
อย่างเช่น งาน drawing หรือว่างานระบายสี แล้วก็ให้มันคำนึงถึงประโยชน์ที่จะไปใช้ อย่างเช่นเอาไปเขียนลายผ้าหรือว่าออกแบบผนังอะไรเงี้ย มันก็มีประโยชน์เกี่ยวกับด้านประยุกต์ศิลป์
อ๋อครับ ก็ประมาณแบบว่าเราเอาสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันในการดำรงชีพใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
แบบอย่างเช่นหารายได้คือขายได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ขายได้เป็นกระเป๋าเป็นของใช้
อ๋อครับ
<laughs> นะ
ก็โอเคนะอาจารย์
เดี๋ยวผมฝากไว้สไลด์นิดหนึ่งพอดีเวลามีน้อยใกล้หมดแล้ว อันนี้จะเป็นลักษณะของงานจิตรกรรม
ครับ
ที่เด็กคณะจิตรกรรมจะต้องเขียนคัดเอาท์ทุกปีนะเป็นธรรมเนียม
ใช่ครับ
โดยคนนี้ โดยเด็กเขาก็จะเขียนเกี่ยวกับอาจารย์ศิลป์ อาจารย์ศิลป์ก็จะเป็น
คัดนี้จะเป็นจะมีที่มาแบบว่า วันเกิดของอาจารย์ศิลป์อาจารย์ครับจะมีแบบ เขียนคัดหนึ่งครั้งต่อ
หนึ่งปี
1 ปีครับอาจารย์
ปีละครั้งครับ
ปีละครั้งอาจารย์
โอเค ก็ อาจารย์ศิลป์เขาก็ได้พูดเกี่ยวกับศิลปะไว้เยอะอันนี้ผมเลือกภาพนี้มาเพราะว่าท่านพูดว่าศิลปะไม่ได้สอนให้นายวาดรูปหรือเขียนรูปเป็นอย่างเดียวแต่สอนให้นายรู้จักใช้ชีวิตก็คือ มันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายในการดำรงศิลปะไม่ใช่การวาดรูปหรือเขียนรูปเป็นอย่างเดียวแต่ว่าเราควรจะใช้ชีวิตให้มันมี อะไรอะความสุขแล้วก็สร้างสังคมให้มันดีงามนะ
ครับผม
ประมาณนี้ครับศิลปะไม่ยากอย่างที่คิด ขอบคุณครับ
Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University.
ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ
Ignite Show. Ignite Show. Ignite Show.